ปลาบู่น้ำหน้าครับนะดูดิ กัดกระดี่ไก่ชนเขาแล้ว โอ้โห เราคิดว่ากระสูบใหญ่นะ ก็ได้ 4-5 ทีกัดเลยครับ ตัวใหญ่ซะด้วยนะเนี่ย โอ้โหไซโลเลยนะทุกคน แต่ที่บ้านไม่มีใครกินนะ ผมว่าจะปล่อย อุ้ย